สวัสดีทุกคนนะครับ ก็ถือว่าเป็น ไฟล์แรกของปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ก็ บอกได้เลยว่าไม่ตกเครื่องแน่นอน <laughs> เพราะว่ามา มาก่อนเวลานะครับ มาก่อนเวลาเยอะมาก มารอที่เกต ก่อนเวลาเยอะมากเลย กลัว ตกเครื่องก็เลยมานะ คือมันบิน เอ่อ ประมาณ เที่ยงคืนนะครับ บินประมาณเที่ยงคืน แต่ว่ามาสี่ทุ่มนะ มารอที่เกตแล้ว เพราะว่าผมไม่ได้บินนานนะ ก็เลย กลัวตกเครื่องนะ กลัวตกเครื่องก็เลยมารอ แต่รอบนี้ ไม่ตกแน่ครับ ไม่ตกเครื่องแน่นอน ก็ทริปนี้นะครับ ไป เซอร์เวย์ปักกิ่ง นะก็เป็นการเอาชีวิตรอดนะครับดำรงชีพดำรงชีพเอาชีวิตรอดที่ปักกิ่ง ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ โอเค อีกประมาณ สี่ห้า ชั่วโมงนะครับ ไปเจอกันที่ปักกิ่งนะ รอลุ้นดูนะครับ สวัสดีครับ